สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องสาววึงเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยเนาะพี่ๆจ๋าฮานอยสูตรมัดรวมนะคะ งวดประจำวันที่ 26 พฤษภาคม 2567 นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลสรุปกันก่อนเลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวค่อยดูแนวทางของวันที่ 26 เนาะวันที่ 25 นะคะแอดให้เด่นที่ 2 กับ 7 ไปนะคะ เด่นที่ 2 กับ 7 ผลที่ออกในรอบแรกนะคะ ก็คือรอบเฉพาะกิจ 1 2 8 นะคะ 28 เด่นที่ 2 มานะคะ 28 ตารางเรามานะคะ แล้วก็แอดเน้นไปที่ 28 ในรอบแรกนะคะ เน้นๆเลย ส่วนล่าง 67เน้นไปที่ 76 มาใน 67 นะคะสำหรับในรอบ เฉพาะกิจเนาะตารางเราก็มาเช่นกันนะคะ ในรอบพิเศษ 8 3 6 นะพี่ๆจ๋า36 มาในชุดกันนะคะ มาในชุดกัน ล่าง 51 ตารางตัวเด่น 5 มาแต่ 51 ไม่มีนะคะ อันนี้หลุดไป ในรอบพิเศษนะคะ 743 นะคะ มี 40 45 24 มา 43 เนาะพี่น้องจ๋าตารางตัวเด่นเราก็มาแค่ 4 นะคะอันนี้หลุดไปล่าง 57 แอดมี 75 นะคะ เด่นที่ 7 มาในตัวกลับนะคะ ส่วนในรอบ VIP นะคะพี่ๆจ๋า004 ล่าง 91 แอดเน้นไปที่ 40 มาในตัวกลับนะคะ ล่างหลุดวันนี้แตก4หน่อยนะคะพี่ๆจ๋าสำหรับตัวที่แอดจับคู่ให้เนาะแตก4หน่อยนะคะ ยินดีด้วยสำหรับท่านที่ตามแนวทางของแอดนะคะพี่ๆจ๋าแตก4หน่อยแต่ว่าวันนี้ชุดตาราง3ตัวไม่มาเนาะมาแค่ตัวที่แอดจับคู่นะคะ ตามกันต่อนะคะพี่ๆจ๋าของวันที่ 26 เนาะสำหรับท่านที่เข้ามารับชมแล้วแอดฝากด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะพี่ๆจ๋ากดขอแค่คนละไลค์เนาะจะได้มีกำลังใจคิดคำนวณแนวทางออกมาแบ่งปันพี่ๆนะคะ เปิดการมองเห็นให้แอดด้วยเนาะพี่ๆจ๋าเปิดการมองเห็นให้ด้วยนะคะ ขอแค่คนละไลค์เนาะช่วยกันนะคะพี่ๆจ๋า ทีนี้เดี๋ยวเรามาตามกันต่อในชุดตารางตัวเด่นนี้นะคะ ในสูตรมัดรวมนี้ พี่ๆ FC ที่มารับชมใหม่นะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะพี่ๆจ๋า กับแนวทางฮานอยของแอดนะคะ เดี๋ยวแอดให้ดูนะคะสำหรับท่านที่สนใจนะคะ ใครสนใจใบเขียวนี้ก็ตามได้ในช่องรองเนาะใบเขียวก็จะให้แค่นี้นะคะพี่ๆจ๋าวันนี้ก็มาใน28แล้วก็40ในรอบ VIP นะคะหลายคนหลายท่านว่าช่องเขียวของแอดช่องรองชื่ออะไรนะคะสามารถตามได้เลยเนาะ เดี๋ยวแอดเขียนให้นะคะ แต่ว่าใบเขียวแอดอาจจะไม่ได้ลงให้ทุกวันเนาะวันไหนว่างก็ลงให้วันไหนไม่ว่างก็ไม่ได้ลงเด้อช่วงทำงานแต่ถ้าเสาร์อาทิตย์นี้ได้ลงแน่นอนวันหยุดนะคะแต่ถ้าจันทร์ถึงศุกร์นะวันไหนกลับดึกนะคะหรือว่าวันไหนงานยุ่งแอดไม่ได้ลงให้ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ FC ด้วยเนาะตามต่อกันที่ตารางตัวเด่นของเรานะคะ ตารางตัวเด่นนะคะ ตารางตัวเด่นของแอดในวันนี้ให้ไปที่8 7 6นะคะ76นี้ระวังเด้อมาแล้วมาอีกได้นะแอดคำนวณออกมามีอีกเด้อ76ไม่แน่ไม่นอนนะกับฮานอย มาใน67แล้ววันนี้อาจจะมาใน76ก็ได้ไม่แน่ไม่นอนเดี๋ยวดูกันก่อนแล้วกันนะคะเผื่อมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันเนาะสำหรับเด่นตารางนะคะ8 7 6 2 0 1นะคะเด่นสุดในตารางแอดให้ไปที่2เอาให้ไปที่2อีกแล้ว ให้ไปที่2กับ7นะคะพี่ๆจ๋า ให้ไปที่2กับ7เอา เหมือนเดิมเลย2กับ7มาดูกันนะคะ วนเวียนอยู่กับเลข2นี่แหละแอดนี่ มา2ตัวที่แอดให้ไปในวันนี้ให้ไปที่2 3 4 2 6 2 7นะคะ ส่วน7ให้ไปที่70 71 76 78นะคะสำหรับท่านไหนไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้จับในตารางได้เลยนะพี่ๆจ๋า3ตัวก็เช่นกันเนาะตามต่อกันที่ชุดกันนะคะชุดกันแอดให้ไปที่13 14นะคะ35แล้วก็10ตัวเดิมที่ต้องระวังก็คือ40เด้อตัวที่แอดไม่ได้ใส่ลงไปนะคะก็คือ40เนาะคำนวณออกมามีตัวเดิมก็จะมี40 76นะคะแต่วันนี้แอดก็มีเบิ้ลมาเพิ่มนะพี่ๆจ๋าสายเบิ้ลสายเบิ้ลให้ไปที่1นะวันนี้ ตามต่อตัวที่แอดเน้นทีนี้ เน้นเด่นที่2เด่นที่2แอดตัวที่แอดเน้นนะคะแอดเน้นไปที่24แล้วก็26 26หรือ29นะคะ70นะคะ 71 ชุดกันแอดเน้นไปที่ 1314 แล้วกันนะคะสำหรับท่านที่ไม่ชอบ 6 ก็กลับหัวเป็น 9 นะ 26 หรือ 29 นะคะมีคู่เดียวเดี๋ยวแอดกลับไว้ให้ แนวทางก็จะประมาณนี้นะคะพี่ๆจ๋าในสูตรมัดรวมนะคะจดไว้แคปไว้นะคะฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีนึงแล้วกัน สูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดนะแอดให้เป็นเพียงแนวทางนะคะพี่ๆจ๋าก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะขอบคุณสำหรับท่านที่ติดตามแอดทุกช่องทางนะคะก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ